สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกคนค่ะ สตาร์ทค่ะ สตาร์ท <laughs> มื้อนี้ <coughs> มีแนวทางของสายลับมาให้เด้อค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ให้มาค่ะ งวดที่แล้วบ่ได้ให้มา วันนี้เพิ่นให้มาค่ะ งวดงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เพิ่นให้มา ให้มาต่องวดเอามาสู่ต่อเลยค่ะเด้อ เอฟ ซี มาสู่ต่อค่ะ <laughs> อย่าอย่าอย่าสลบโดนค่ะ อย่าสลบโดนค่ะ อย่าสู่ต่อเฮาค่ะ เพิ่นมีแนวทางมาให้ มี มีแนวทางมาหกจับคู่มาหกคู่ค่ะ คือเก่าค่ะ เลขวิ่งเพิ่นให้มาค่ะ เลขโอ้ยปากกากับบ่ออกบ่ออกค่ะ ปากกาบ่ได้เขียนโดนบ่ได้ซื้อค่ะ <laughs> นี่แม่กิ๊กบ่ได้ซื้อค่ะ มันมันบ่ได้บ่ได้เขียนโดนก็เลย มันเลยจืดไปค่ะ ขอโทษค่ะเสียสิไปซื้อใหม่ค่ะ เริ่มสตาร์ทแล้วค่ะ อืมนางเว้าอยู่เฮียนนี่ล่ะอืม มันฮ้อนไปไสบ่ได้ค่ะ ใกล้ๆอัน นั่นสิร้อยไปหาอาจารย์ไข่อยู่ดอก เที่ยวนี้รอบนี้ค่ะ สิได้ร้อยไปหาเพิ่นอยู่ <laughs> ได้ยินว่าอั่นหลวงตาปริศนาก็มาอยู่นำว่าซั่นบ่ทันพ้อกันจักเที่ยค่ะเพิ่นกลับคืนมาอยู่นำกันว่าซั่นได้ยินได้ยินแต่คนเว้าค่ะป้ากุลบ่ทันได้เข้าไปในวัดจักเทื่อค่ะ อัน ยุ่งก็เลยบ่ได้เข้าไปค่ะ อืม ค่ะ เพิ่นเพิ่นให้แนวทางมาเลยค่ะ งวดวันที่หนึ่ง พฤษภาคมค่ะ หกเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะ วิ่งเพิ่นให้วิ่งมาห้ากับสามนะคะ เพิ่นให้วิ่งห้ากับสาม ค่ะ ให้วิ่งห้ากับสามแล้วกันจับคู่มาเพิ่นให้ ห้าสอง ห้าสี่ห้าหกค่ะ แล้วก็ สองสามสี่สาม หกสามค่ะ แสดงว่าหกโอ้สามนี่สิอยู่อยู่ อยู่หลักหน่วยค่ะ เลขห้าอันห้านี่สิอยู่หลักสิบค่ะ เลขห้าสิอยู่หลักสิบ เพิ่นให้มา ห้าสอง ห้าสี่ห้าหก สองสาม สี่สามหกสามค่ะ เพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นเพิ่นให้มาเนี่ยนะคะ เขียนกันมืดมืดค่ะ บ่เห็นดอกค่ะปากกามันมืดค่ะปากกามันมืดแล้วค่ะ นั่นละ ก็เลย เขียนเขียนปากกาซ้ำอีกเทียนึงก็นะมันสิเห็นบ่ เอฟ ซี อ่ะ เดี๋ยวสิได้ให้ชัดๆจะกี่ไร่อะไรติเป็นเป็นยูทูบเบอร์จะกี่ไร่อะไรติบ่ เอฟ ซี <laughs> ฮัดซื้อในปากกานะติ <laughs> เดี๋ยวเขียนใหม่ค่ะ เขียนใหม่ก่อนเด้อ ห้า สอง ห้าสี่ ห้าสองห้าสี่ ห้าหก ห้าหก สอง สาม สี่ สาม หกสาม หกสาม นะคะ แนวทาง สายลับค่ะ สายลับค่ะ วิ่งห้า และสาม จับคู่ ห้าสองห้าสี่ห้าหก สองสามสี่สามหกสามค่ะ เราไปแนวทางเบิ่งนะค่ะเด้อไปเป็นแนวทางให้เพิ่นเบิ่งค่ะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งกะเป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทาง ก็เริ่มสิสตาร์ทแล้วอันมันสิลืมค่ะ ลง YouTube ก็สิบ่ถือแล้วค่ะสิมันสิลืมฟ้าวเฮ็ดกัน <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่าว้ายป้ากุลไปไสมาว่าซั่น เออมาสู่ต่อสู่ต่อว่าซั่นว่าสู่ต่อว่าซั่นว่าค่ะ เอ้โทรหาป้าอ๋ออยู่นี่บอกบอกป้าอ๋อมาสู่ต่อนำกันค่ะเออ สองเฒ่านี่แยกทางกันกัน ไปไผไปมัน <laughs> ไปไผไปมันค่ะ แนวทางของอันเด็กมีแต่มาบ่เข้าค่ะงวดที่แล้วก็บ่เข้าหลายงวดแล้วบ่เข้าห่วย ผู้ให้มาเพิ่นก็บ่ บ่ อ่อนใจคือกันเพิ่นก็อ่อนใจคือกันค่ะปีนี้คือสิบ่แม่นบ่เหรอ ปีกายนี่คือจั่งเข้าดีอยู่ค่ะ ปีกายนี่คือเข้าดีอยู่ปีนี้คือเป็นจั่งซี้ เป็นจ่อยลอยค่ะ เป็นบ่เป็นแต่ห้าเจ็ดมาพู้นบ่เข้าจักเทื่อค่ะ แต่ห้าเจ็ดบ่เข้าจักเทื่อเข้าแต่ห้าเจ็ดพู้นน่ะ ค่ะ เอาโป๊ะเทิงบนเทิงล่างให้แหน่จักรอบหนึ่งก็สิบ่ปากดอก อ่า ค่ะ อัน ค่ะ เดี๋ยวสิมีอีกคลิปหนึ่งค่ะป้ากุลฝันสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้มันก็สิ เอาไว้หน่อยๆซะก่อนค่ะ ร้อนบ่ค่ะ เอฟ ซี ร้อนบ่ทางบ้าน เอฟ ซี ร้อนบ่ เป็นคือสิฝนสิตกนี่แต่ว่าคันบ่ตกค่ะ เป็นร้อนๆเป็นฝนสิตกก็บ่ตกค่ะ คลิปคลิปหน้าสิสิเว้าเรื่องฝันให้ฟังมันเฝ้าฝันยาวอยู่ค่ะจักสิแม่นบ่แม่นถ้าฝันรอบนี้นะฝันเที่ยวนี้ค่ะ ฝัน ฝันคือจั่งว่าเป็นตาฝันดีอยู่รึจั่งใดว่าซี้ดอกว่า อ่า เออมันไปออกลาวพัฒนาแต่มื้อวานนี้แล้วค่ะ เออเมื่อคืนนี้แล้วค่ะ เมื่อคืนนี้มีลาวพัฒนาอยู่นี่เนาะ ค่ะเออมันไปออกแล้วป้ากุลก็บ่รู้ว่าลาวพัฒนาออกอิหยังเมื่อคืนนี้ค่ะ บ่ บ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามค่ะ ก็ สิพยายามติดตามมาให้อยู่บัดนี้ เอฟ ซี ค่ะ เอาลาวพัฒนาก็ได้ดอกเนาะมัน เอาจังๆใส่โลดค่ะ ป้ากุลซื้อเป็นเนาะป้ากุลก็ อยากอยากเล่นอยู่เดะบาดนี้อ่า ซื้อซื้อซื้อลาวพัฒนาเป็นซื้อน้อยเป็น <laughs> บ่อึดแต่หม้องสิซื้อ <laughs> ได้เงินปั๊บเลยค่ะ อืมบ่มีปัญหาค่ะ แต่ว่า สิได้ ป้าออก็ จักเฮ็ดบ่เฮ็ดอันแนวอันแนวทางของเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นสูตรของเพิ่นน่ะจักเพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้คุยกันค่ะเพิ่นมาเพิ่นมาหว่างสงกรานต์นี่ป้ากุลก็บ่ได้พ้อค่ะป้ากุลยากนำอั่นอยู่ทางในบ้านอยู่บ้าน ป้าก็บ่สบายค่ะก็เลย ก็เลยต้องอยู่หั้นพี่ญาติพี่น้องมาหั้นหมดก็เลยอยู่หั้นหมด สามสี่มื้อ สี่ห้ามื้อพู้นล่ะแหมบ่แม่นสามสี่มื้อค่ะ สี่มื้อห้ามื้ออยู่หั้นหมดค่ะ ก็หัวก็แยก ทางกันไปก็มีแต่ยังบ่แยกก็มีวันที่ยี่สิบเอ็ดก็สิคือสิกลับหมดค่ะ อืม เป็นแนวทางให้ เลขวันพฤหัสนี่ซื้อยากขนาดเนาะค่ะเนาะ เลขสูงแต่ว่า โอ๊ยเกียบป้ากุลบ่ บ่รูดแปดไว้ เพราะว่ามั่นใจว่ามันสิบ่รู้ว่ามันสิเป็นแปดหยังแต่ว่าคันเลขวันแข็งจั่งซี้มันต้องมีแปด แม่นอีหลีแปดเก้าพู้นน่ะเกียบสุดเลย <laughs> แปดเก้าคือสุดเลยค่ะ แปดเก้าแปดศูนย์นี่คือสุดเลยแปดเก้าแล้วก็สิเก้าศูนย์ทนตัวเนาะแม่นบ่เออมันก็สิ หมดตัวมันสุดเลยล่ะเออ ก็คือ เลข ผู้ใดออกมาก็เลขออกมาแล้วหน้าจ่อยลอยใจแลหมดซุคนค่ะ นั่งเบิ่งนำกัน ซื้อซื้อหน่อยโพดประกุลก็ได้ซื้อ ได้พอดีทุนขึ้นค่ะได้ทุนขึ้น เกือบ เกือบบ่หวิด <laughs> เกือบบ่หวิดทุน <laughs> ไปซื้อรัฐบาลหลายค่ะซื้อรัฐบาลหลายกำหนึ่งค่ะกำบักง้างหนึ่งค่ะยังบ่ได้ตรวจคักอยู่ค่ะ ว่ารางวัลที่หนึ่งกับรางวัลเลขท้ายบ่เข้าแล้วก็ยังบ่ตรวจเด้ค่ะ เออมื้อสิเข้านี่บ่ฝันฝันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ มื้อสิเอาเข้ารัฐบาลที่บ่บ่ได้ตรวจนี่บ่ค่ะ เออเข้าแหน่แม่สาธุสาธุค่ะให้เข้าแหน่แม่ค่ะ <laughs> ให้เข้าคักๆแหน่แม่คันได้ตรวจนี่ สิได้ไปมื้อแลงสิได้ไปหาแนวมาตรวจอยู่ค่ะ ตรวจในอั่นในเว็บก็ ก็ตรวจอยู่ค่ะแต่ว่าหั้นบ่คัก ป้ากุลเคยพลาด ป้ากุลเคยพลาดแต่ก่อน เคยพลาดเคยพลาดที่แบบแบบว่า ตรวจในเว็บแล้วมันบ่นี่บัดนี้มัน ผู้เพิ่นก็เพิ่นขายเพิ่นมาถามว่าเอามากินดูว่าซั่น เอาเบียร์มากินดูนี่ผู้ใดถูกหวยรางวัลที่สี่ว่าซั่น อา ผู้ใดถูกหวยรางวัลที่สี่น่ะที่สี่อยู่ไสไผสิถูกนั่นบ่ถูกจั่งใดว่าซั่น เพิ่นเอาใบตรวจมาให้เบิ่งค่ะ เพิ่นเอาใบตรวจมาให้เบิ่ง อั่น เอามาตรวจใหม่ค่ะ เกือบค่ะ ผู้ลางคนก็ซื้อนำกันหลายหลายคนถ้าซื้อเป็นเลขชุดใหญ่อะค่ะแบ่งกันผู้ละ อันแต่ก่อนสมัยก่อนมันเป็นอั่น มันเป็นเลขอั่นที่มันสองซีกน่ะเนาะค่ะที่มันฉีกสี่ฉีกครึ่งปันกันได้น่ะค่ะแต่เสียวก่อนน่ะค่ะสมัยก่อนก่อนน่ะค่ะมันบ่แม่นใบคือซุมื้อนี้ค่ะ แต่ ก่อนกันได้ค่ะ ก็เลยผู้ลางคนเพิ่นก็เอาถิ้มแล้วเนาะ ค่ะถิ้มเงินไปโอ๊ยเสียดายเงิน ผู้ใดเพิ่นก็โอ๊ยแบ่งกันเลขหลายๆเนาะเลขตั้งบักชุดบักใหญ่ค่ะ นั่นล่ะก็เลยต้องตรวจซ้ำอีกค่ะเพราะคุณบ่บ่บ่มั่นใจ ก็คือตรวจในเว็บแล้วก็คือว่าต้องซื้อใบมาตรวจซ้ำอีกค่ะ <laughs> บ่มั่นใจค่ะแต่ว่าเที่ยวนี้ยังในเว็บก็ยังบ่ตรวจค่ะในเว็บก็ยังบ่ตรวจใบก็ยังบ่ตรวจค่ะ อ่าเดี๋ยวสิไปซื้อมื้อแลงนี่ล่ะสิไปหาแนวมาตรวจมื้อแลงนี่ล่ะค่ะอ่าเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ